คุณผู้ชมใจเย็นๆนะเดี๋ยวบอกเบอร์กันอีกทีหนึ่งนะฮะนะหลายคนนะครับบอก จะติดต่อยังไงนะฮะสำหรับการแจกสมุนไพรของดรเฮิร์บเฮล
ค่ะ
ครับ
พี่อ้อยเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือทั้งแจกสมุนไพรแล้วก็รวมไปถึงฟ้าทลายโจรด้วยแต่ว่าถ้าฟ้าทลายโจรอะไรนี่ต้องมีการปรึกษา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พูดคุยนะครับกับผู้เชี่ยวชาญนิดนึง
อืม
โทรไปเบอร์นี้เลยนะย้ำนะฮะ 0819324887 นี่ขึ้นหน้าจอแล้ว
เอาเบอร์นี้เลยนะฮะ
เบอร์นี้เลย
เบอร์เดียวนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว
นะครับ
0819324887 แจกสมุนไพรสารสกัดเอาไว้บำรุงร่างกาย
ครับ รู้สึกแจกเท่าไหร่นะเป็นพันเลยนี่
ค่ะ
9,999
อืม
แจกฟรีท่านผู้ชมโทรไป
โทรไป
ด่วนๆเลย
ด่วนเลย
ค่ะ
นะฮะ
งั้นเดี๋ยวไปโทรกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาเดี๋ยวสิกลับมา
เอาเหรอ
หาก่อน
ก่อน
ช่วงผู้สนับสนุนครับท่านผู้ชมฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผ้าพันคอมหายันรวย10ทิศไปชมกันครับ
ครับ โอ้นะ
ผู้หญิงใช้กันเยอะครับท่านผู้ชมฮะนี่คือผ้าพันคอแต่ไม่ใช่ผ้าพันคอธรรมดาเพราะว่าเป็นผ้าพันคอที่ลงอักขระโดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับคนที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของเราในวันนี้เธอได้มาปั๊บเธอมาใช้เสร็จเธอบอกเฮ้ยก็เป็นไปตามที่เขาว่ากันจริงๆวันนี้เลยอยากจะมาบอกกล่าวเรื่องดีๆบอกเล่าประสบการณ์นะคุณมิ้นสรทันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เป้พี่เอกค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณมิ้นครับ
มีกี่ผืนแล้ว
สองผืนค่ะ
สองผืน
2 ผืน
สองผืนแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยอะไรยังไง
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรทำบุญไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมปล่อยปลาทำอะไรเท่าที่เราทำได้อยู่แล้วโดยปกตินะคะแต่มีความรู้สึกว่าช่วงประมาณปลายปี62ขออนุญาตเล่าประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกัน
ครับ
ปลายปี62อ่ะมันเป็นช่วงที่มิ้นดวงตก คือตกมากถึงขนาดที่ว่าไม่มีงานเลย
อืม อืม
ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีรายได้เข้ามาณนาทีนั้นปลายปี62อ่ะคือแบบ ทำไงดีอะค่าบ้านค่ารถส่งพ่อส่งแม่ค่ากินค่าใช้เรายังมันฟิกอะ
อืม อืม
อืม
แต่เราไม่มีงานเลยอะทำยังไงดีเอาเสื้อผ้าตัวเองมาไลฟ์
อืม
ขายจากตัวละ100เฮ้ยไม่มีคนซื้อฮะ
อืม
2ตัว100ยังไม่มีคนซื้ออ่ะ3ตัว100เลยแล้วกันส่งฟรีขอให้มีตังกินข้าวช่วงนั้นอะคือมีความรู้สึกว่าแบบอะไรที่เป็นตังอะเราเอาก่อนแล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ
อืม
มันไม่มีรายได้เข้ามาพอมันไม่มีรายได้ปุ๊บอะ
ครับ
เราถึงขนาดที่ เอาเงินขวัญถุงนะคะ
อืม
อืม
ที่พ่อแม่ให้เลขท้ายดีเลขประจำตัว
ครับ
เงินขวัญถุงเวลามันอยู่ในกระเป๋าตังค์อะมันจะเป็นรอยพับแล้วต้องแงะออกมา
เอามาใช้ อา
มันจะดังแกะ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 เงี้ยคุณผู้
เออ
เออ
ชม
ต้องมาใช้เลยอ่ะ
คือเอาขวัญถุงออกมาใช้แล้วอะ
อืม
แล้วมันก็ยังไม่พอเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามารออยู่ทีเนี้ยมินก็เริ่มมีคนแบบสงสารมั้ง
อืม
เวลาเราไปเจอใครอย่างเงี้ย เราไปทำงานเรามีงานโหเดือนหนึ่งมีงาน2งานดีใจมากเลยนะตอนนั้นอะ
อืม <chuckles> อืม
คือไปถึงปุ๊บอะโชคดีมากบางที่ที่เราถ่ายรายการเขามีข้าวกองให้กับ
ครับ
แขกรับเชิญอะ
อา
กิน
อา
มิ้นท์อะเอาข้าวจากกองถ่ายมากิน
เฮ้ยคุณลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ไม่มีใครรู้ไงพี่เป้ปลายปีเรายังเจอกันอยู่นะ
โอ้ใช่ไม่รู้เลย
ใช่ เรายังเจอกันอยู่พูดแล้วน้ำตาจะไหลคือมันจะเป็นมุมหนึ่งที่แบบมันก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
อืม
อืม
แล้วปรากฏว่าพอนาทีนั้นอะมันแย่มากๆปุ๊บเนี่ย
อืม
เราอะ ถึงขนาด ไม่รู้ว่าตู้ ATM มันกดเงินแบงค์50 บาทไม่ได้
อืม
อืม
มิ้นมีตังค์อยู่ใน ATM มา50 บาทมิ้นไปกดตังค์ปึ๊บปึ๊บ
เพื่อที่จะเอามาใช้อืม
เพื่อจะเอาเงิน 50 บาทมา ทุบตู้เฮ้ยทำไมเงิน50 บาทไม่ออกมาวะ
อืม
ปรากฏว่าคนต่อแถวข้างหลังคุณครับตู้ ATM มันออกได้แบงค์ละ100ครับ
อืม
ต่ำสุด
ต่ำสุด
อะฮะแบงก์ละ 100 อืม
ไม่รู้เราก็เลยเอาสมุดบัญชีทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย3-4 เล่มไปปิดบัญชีทั้งหมดได้ตังค์มาประมาณ300หรือ800 บาทไม่รู้
อืม
เรากินข้าวกองถ่ายได้แต่หมาเราที่เราเลี้ยงอะ
อืม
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 เราต้องซื้ออาหารให้เขา
ครับ
ก็อยู่กันอย่างนั้นจนกระทั่งไม่ไหวแล้วหนี้มันถมถมถมมาเรื่อยๆก็เลยไปกู้นอกระบบจนกระทั่ง
อืม โอ้โฮ
กู้จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนจากแสนเป็น 500,000ทบต้นทบดอกเพราะกู้นอกระบบมันง่ายเราไม่เป็นคนไม่มีเครดิต
โอ้ ครับ อืม
แล้วด้วยความที่มันคุณผู้ชมมิ้นจะบอกเลยว่า มิ้นเข้าใจเลยนะ เวลาดวงมันตกอ่ะมันเหมือนคนจมน้ำอ่ะ
อืม
อืม
คนจมน้ำอ่ะคือแบบมันคว้าอะไรไม่ได้มันหายใจไม่ออกมันอึดอัดนะลืมตาตื่นมาตอนเช้าจะกินอะไรอ่ะนี่คือประโยคที่มิ้นถามตัวเองตลอด
ครับ อืม
จนกระทั่งมีเพื่อนนอกวงการคนนึงบอกแกเชื่อสายมูไหม
อืม
ถ้าแกเชื่อสายมูอ่ะเดี๋ยวฉันพาแกไปเจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
อืม
ซึ่งมิ้นบอกเลยว่ามิ้นไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาแต่มิ้นเชื่อเพื่อนเ
อืม
อืม
พราะเพื่อนอ่ะการงานดีการเงินดีความรักดีลูกดีฐานะดีแถมบ้านรวย
อา
แต่เพื่อนคงสงสาร
ครับ
พาไปเจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาก่อนไปเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องไปเจอ
เป็นใคร
อืม
เป็นใคร
ใช่ไหมอาจารย์ไพโรจน์เป็นใคร
ก็เลยหาข้อมูลคร่าวๆอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคุณผู้ชมท่านเนี้ย
อืม
4 ปีที่แล้วอาจารย์นิมิตฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชติซึ่งหลวงปู่ธรรมโชติเนี่ยเป็นคนเขียนยันให้กับชาวบ้านบางระจันสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชติติดต่อกัน4 ปีโดยที่ไม่รู้เลยว่าพระองค์นี้เป็นใคร
อืม อืม
อืม
พระองค์นี้มาเข้าฝันทุกวัน มาบอกให้อาจารย์ไพโรจน์พูดแล้วขนลุกเนาะ มาบอกให้อาจารย์ไพโรจน์ท่านนี้เขียนยันช่วยมนุษย์
อา
แล้วอาจารย์เขียนยันไม่เป็นนะ
อา
อืม
จนกระทั่งวันสุดท้ายที่อาจารย์น่ะได้เจอพระองค์นี้ในฝันก็เลยถามว่าหลวงปู่ชื่ออะไร
ครับ
อืม
ก็ได้รู้ว่าเป็นหลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
แล้วก็เลยเอากระดาษ A4 ค่ะมานั่งเขียนยันซึ่งเขียนไม่เป็น
อืม
อืม
ปรากฏว่าอาจารย์ไพโรจน์เขียนยันเนาะแล้วคนรอบข้างอย่างญาติพี่น้องเห็นเอ้ยลายสวยดี
เออ
เออ
เอาพกใส่กระเป๋าเอาไปแปะไว้ที่ฝาบ้าน
อา อา
ชีวิตเขาดี
อ๋อ
ทำให้อาจารย์ไพโรจน์เริ่มมีชื่อเสียงในเรื่องของการเขียนยันช่วยคนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
อืม
แล้วมีมาทราบข้อมูลอีกว่าอาจารย์ไพโรจน์เรื่องวิชาท่านเนี้ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดารานักแสดงเซเลบไฮโซ
ครับ
คนดังนักการเมืองหลายคนมากเอาที่เอ่ยชื่อได้หมอเสง
อืม อืม อืม
เขียนยันให้หมอเสงนะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
RS สมบัติ
ครับ
คุณผู้ชมนะคะแล้วก็คุณแจ็คแฟนฉันพี่หนึ่งจักรวาล
อ๋อฮะ อา
คุณบอยพิษณุแม่สีตาง
โอ้แต่ละคนประสบความสำเร็จทั้งนั้น
ดังๆ
อืมอืม
อืม
ปังๆทั้งนั้นเนี่ยค่ะหมอเสงเ
อืม
อืม
นี่ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกโอเคเราหาข้อมูลแล้วได้อาจารย์ไพโรจน์น่าจะช่วยเราได้
อืม ก็ไป
พอไปถึงปุ๊บ ไปยกมือไหว้อาจารย์
อืม
อาจารย์คะหนูอยากได้ยันแบบเพื่อนหนูอะค่ะอาจารย์
มันเหมือนแบบมันไม่หมดที่พึ่งแล้วมาละมานี่คือความหวังแล้วของเรา
หมด อะไรก็ได้ อาจารย์จะต้องทำให้เรากลับมามีข้าวกินมีเงินใช้อาจารย์คะอาจารย์
เออ
เขียนยันให้หนูหน่อยได้ไหมคะอาจารย์บอกได้ลูกรอคิวประมาณปีหน้า
หื
โอ้โห
ม
ได้อาจารย์อาจารย์คะเอาเม็ดคูณเม็ดเท่ากับเพื่อนหนูเลยได้ไหมได้ลูกประมาณ100,000
เออ
โอ้โห
อืม
แล้วนาทีนั้นอะความโชคดีของมิ้นคือคุณปื้มอะคุณปื้มเห็นไหมคะคนที่นั่งข้างๆเมื่อกี้เป็น
คือ
อืม
คนที่เป็นลูกศิษย์คนแรกคนสนิทที่อาจารย์รักมากคุณปื้มอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์พอดีวันนั้นอะ
อืม
หนูยกมือไหว้อาจารย์ไพโรจน์อาจารย์คะเขียนยันให้หนูเถอะคุณปื้มก็เลยบอกอาจารย์บอกอาจารย์ครับเรามีผ้าพันคอไม่ใช่เหรอให้น้องเนี่ยเขาเอาไปใช้ก่อน
ผ้าพันคอที
อ๋อผ้าพันคอ่
ผ้า
เนี่ยนะ
ใช่อะผ้าพันคอผืนเนี้ยคุณผู้ชมเอาไป
อืม
อืม
ให้น้องบูชาก่อน
อืม
ราคาหยิบจับได้ถ้าชีวิตน้องดีเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณผู้ชมเชื่อไหม
อืม อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหม มิ้นท์น่ะได้ผ้าพันคอมันเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะเป็นเดือนที่โควิดมา
อ่าใช่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
อ๋อ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วกุมภาพันธ์ปีที่แล้วโควิดเพิ่งมา
อืมใช่
อืม
ทุกคนแกว่งหมดการเงินการงานแกว่งหมดคุณผู้ชมเชื่อป่ะมิ้นมีงานทุกวัน
อืม
ตั้งแต่ได้ผ้าพันคอมา
อืม
แล้วสามารถปลดหนี้นอกระบบ 500,000 บาทพร้อมดอกได้เดือนมิถุนายน
เอ้ย
โอ้
แล้วขายที่ดินตัวเองได้ในเดือนกันยายน
อ๋อ
แล้วไปซื้อรถป้ายแดงให้พ่อแม่1คันเงินสด
เออ
แล้วปิดบ้านที่เชียงราย 1,350,000 บาทได้นี่พ่อแม่มิ้นนะคะ
จากคนที่จะไม่มีแทบจะไม่มีข้าวกินอะนะ
ใช่พี่เอกดูพูดแล้ว
อืม
โอ
ขนลุก
ผ้าพันค้อนี่คือผ้าพันคอที่ลงยันใช่ไหมลงยัน
ใช่ค่ะ
เออ
โดยอาจารย์ไพโรจน์
ใช่ค่ะ
ครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่า นี่คือสิ่งที่มิ้นเนี่ยบ้านมิ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่มิ้นได้จากการที่
เรามีความเชื่อมีความศรัทธา
มิ้นศรัทธา
อืม
มีความเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดเพราะฉะนั้นมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้ใครที่
ครับ
ท้อแท้หมดกำลังใจใจเย็นๆถ้าคุณเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดจริงๆเพราะว่าผ้าพันคอที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือมิ้นจะบอกเลยนะคะว่า
อืม ครับ อืม เป็นยัน
เป็นยันเป็นอักขระจริงๆค่ะที่อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนี่ยท่านเขียนลงผ้ายันจริงๆแต่ท่านอนุญาตให้คุณปลื้มลูกศิษย์คนเดียวของท่านเนี่ย
แบบนี้ นี่ อืม
ครับ
เอาอักขระยันทั้งหมดที่มีพุทธคุณนะคะเดียวกันกับที่อาจารย์เขียนมือจริงลงผ้าพันคอเจ้าเดียวเท่านั้น
เออ
อันนี้คือใช่ภาพอินเสิร์ตนี่คือใช่ภาพ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยันต้นฉบับ
นี่
ยันต้นฉบับ
ใช่ไหม ที่อาจารย์เขียน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณปื้มก็เลยเอาจากต้นฉบับเนี่ยมาทำเป็นลงผ้า
มาลงผ้าพันคอ
มาลง
พันคอ
แล้วผ้าพันคอเนี่ยอาจารย์ทำมา9สีเพราะฉะนั้นคุณเกิดวันไหนใช้สีนั้นแต่สีที่เพิ่มมาคือสีรุ้งที่มินใช้อยู่
อืม อ๋อ ครับ
กับสีดำ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าอักขระทุกอย่างนะเมตตาร่ำรวยค้าขายสมหวังการเงินการงานความรักอยู่ในนี้หมด9 สีแล้วก็ถ้าคุณได้ไปคุณจะได้เป็น
อยู่ในนี้หมด อ๋อ
box set แบบนี้และมีพระคาถาสั้นๆให้กับคุณวิธีการคือท่องให้จบปุ๊บตั้งใจให้มั่นทำใจให้นิ่งแล้วขอเลยค่ะวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่า
อ๋อ
อาจารย์ให้มา
อืม
แล้วให้มาแค่ภายใน 5 นาทีนี้
5นาทีนี้กี่สายก็ได้ใช่ไหมฮะ
ให้มาบูชา กี่สายก็ได้ 1 คนเอากี่ชุดก็ได้
อืม
อืม
หน้าเพจเราจำหน่ายอยู่ที่ 5,990 บาท ใครสนใจกดมาที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 021211599 หรือ add ไลน์มาที่นะคะยัน88 พิมพ์ตัว at ก่อนนะคะ คุณจะได้ราคา 1,990 บาทเท่านั้น
โอ้โหจาก 5,900 เหลือ
โอ้
แล้วส่งฟรีทุกสายด้วยนะคะ
1,990
และส่งฟรีทุกสายด้วย เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ 021211599 หรือ add ไลน์มาได้ที่ @yan88 yan นะคะ @yan88
ครับ
ให้ภายใน 5 นาทีนี้
5นาทีเท่านั้นนะ
5 นาทีนี้คุณจะซื้อกี่ผืน
อืม
คุณจะบูชากี่ผืน คุณจะเอากี่ผืนก็ได้ 1,990 บาทเท่านั้น
เท่านั้นนะฮะ
แล้วขออนุญาตบอกคุณผู้ชมว่า
ครับ
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาไม่เขียนยันจริงกับมือแล้วนะคะ ท่านเลิกเขียนไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ยันจริง ๆอักขระจริง ๆ พุทธคุณเดียวกับที่อาจารย์เขียนยันจริง ๆ
ต้อง
ต้องผ้าพันคอและโทรที่นี่เบอร์เดียวที่เป็นของแท้ของ
ผ้าพันคอนี้
โอเค
จริง
ครับ
นะคะ คืออย่างมิ้นอะมิ้นบูชาแล้วมิ้นขอแต่เรื่องงาน มิ้นก็จะมีงานทุกวันจนชีวิตดีจนทุกวันนี้ยังมีงานอยู่
อืม
อืม
บางคนก็ขอเรื่องความรักได้แต่งงแต่งงานแล้วแต่คนขอ
ครับ
อืม
บางคนขอเรื่องโชคมีคนถูกรางวัลใหญ่ใหญ่มาก
ครับ
อืม
ใหญ่ใหญ่จนขนลุกอะ
อืม
อันนั้นคือแล้วแต่ดวง
เออ
แต่สิ่งที่อาจารย์บอกเสมอคือ ได้ผ้าพันคอไปแล้ว คิดดีทำดีประพฤติดี ยิ่งถือศีลห้าได้ยิ่งดี
ครับ
อืม
ผ้าพันคอนี่ต้องไปทำพิธีอะไรก่อนไหมฮะ
ไม่ต้องเลยค่ะ เวลาคุณโทรสั่งซื้อนะคะที่
ไม่ต้องนะฮะ
021211599 หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่แอด
เออ
ยัน88 ปุ๊บเนี่ย พอของส่งถึงที่บ้านปุ๊บคุณจ่ายเงิน 1,990 บาทปุ๊บเนี่ย ของส่งที่บ้านปุ๊บนะ
อืม
คุณแกะกล่องออกมาปุ๊บ
ครับ
นะ คุณเอาพระคาถาเนี่ย
ก็สวดได้เลยท่องได้เลย
ท่องเลย เอาไว้บนหัวนอนใส่กรอบ
อืม
พันคอ เวลาคุณพกพาไปไหน เหมือนพระเครื่องอะค่ะ
อืม
อืม
แต่อันนี้เป็นผ้าพันคอ
อ่า
ซึ่งอย่างมิ้นท์จะพกพระเครื่องบางทีแต่งตัวชุดเข้ารูปไม่ได้
เออ มันไม่เหมาะ
ก็ไม่ได้
ผ้าพัน
เออ
ผ้าพันคอเป็นเครื่องประดับได้ด้วยอะเนาะ
คอสามารถพกไปไหนได้ ใช่
นะ
เออ
นะคะ
ครับนะครับ LINE @yan88 นะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ 021211599 นะครับ 1,990 ภายใน 5 นาทีนี้เท่านั้น
ค่ะ
และรายได้ส่วนหนึ่งนะครับก็นำไปทำบุญด้วยซึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างอุโบสถที่วัดคำชะโนดด้วยเพราะนั้นหลายๆคนก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
ใช่ ได้ร่วมบุญด้วยค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะวันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันขอบคุณครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ มีเสียงของอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาผู้ที่เขียนยันนี้ด้วยนะฮะมาฝากให้กับแฟนๆรายการครับ
ค่ะ
แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดจากโรคโควิดด้วยนะครับ ขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
ครับสาธุ
รับพรเช่นเดียวกันครับ